วันนี้เอาพระคัมภีร์มาไหมครับ ให้เราหยิบขึ้นมาและกล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะฮะ เปาโลบอกว่าเพราะข้าพเจ้าเชื่อ ข้าพเจ้าจึงพูด และข้าพเจ้ามีใจเชื่อหรือวิญญาณแห่งความเชื่อ เหมือนอย่างที่ผู้เขียนเอาไว้ว่า เพราะข้าพเจ้าเชื่อ ข้าพเจ้าจึงพูด ดังนั้นเมื่อข้าพเจ้าเชื่อ ข้าพเจ้าจึงพูด เรามีวิญญาณแห่งความเชื่อไหม ความเชื่อมาจากพระเจ้า เราต้องนำมาใช้ สิ่งใดก็ตามที่เราได้จากพระเจ้าแล้วเราไม่ใช้ ก็เหมือนกับเราไม่มีสิ่งนั้น เอเมน มันคงจะแย่นะครับ ถ้าผมมีรถสักคันแล้ววันนี้ผมเดินมาที่คริสตจักร แล้วผมก็ทิ้งรถเอาไว้ที่บ้าน แล้วผมต้องออกเดินทางตั้งแต่ตีสองแล้วเพิ่งมาถึงเนี่ย เอเมน งั้นหลายคนก็ใช้ชีวิตไม่ต่างกันนะฮะ เรามีความเชื่อที่จะได้รับความช่วยเหลือจากพระเจ้า แต่เรากลับไม่ได้ใช้ชีวิตของเราก็เลยประสบกับความยากลำบาก แต่ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะใช้ความเชื่อ ความเชื่อนั่นแหละคือชัยชนะ เอเมน พระคัมภีร์ได้บอกไว้ว่าความเชื่อก็คือชัยชนะบอกคนข้างๆนะครับ คุณมีชัยเหนือความบาปได้อย่างไร แค่เชื่อในหัวใจหรือเปล่า แต่ด้วยการรับด้วยปากว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ในเวลานั้นคุณได้พ้นออกมาจากความบาป คุณพ้นจากความตายฝ่ายวิญญาณได้อย่างไร แค่เชื่อในหัวใจหรือเปล่า ความเชื่อที่ปากนั่นเอง เมื่อคุณรับพระเยซูด้วยปาก ว่าพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าได้ทรงช่วยคุณให้พ้นจากความตายฝ่ายวิญญาณ เอเมน คุณพ้นจากการเป็นลูกของมารได้อย่างไร ความเชื่อด้วยใจเท่านั้นหรือเปล่า ความเชื่อด้วยปาก เอเมน เราได้พ้นออกจากอาณาจักรแห่งความมืด เข้าสู่อาณาจักรแห่งความสว่าง อาณาจักรแห่งพระบุตรของพระเจ้า ดังนั้นเดี๋ยวเราจะกล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะครับ นี่คือพระคัมภีร์ของข้าพเจ้า นี่คือพระวจนะของพระเจ้า วันนี้เมล็ดพันธุ์นี้ จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะมีชีวิต ที่เป็นไปตามพระวจนะ ทุกประการ ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน สัปดาห์ที่แล้วเราอยู่ในสดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่สี่นะครับ วันนี้ผมมีคำถามที่ล้ำลึกมาก วันนี้เราเรียนข้อไหนต่อครับ ผมไม่ไม่ต้องแย่งกันตอบนะ ข้อไหน ข้อห้า เก่งนะครับ หนูหนู หลังจากสี่คืออะไร ห้า เปิดเจอหรือยังครับ สดุดีบทที่ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ห้า เหมือนเดิมนะครับ ปัญหา ร้ายๆในชีวิตมันยังไม่ได้หมดไป แต่ความวางใจนั้นยังมีอย่างเต็มเปี่ยม เอเมน น่าเสียดายหลายคนนะครับ ทันทีที่ปัญหาเริ่มเคาะประตูเข้ามาก็เพ่นแล้ว แต่ถ้าเราจะต้องการได้รับการช่วยกู้เราต้องทำเหมือนกับพวกเขา พวกเขาได้รับการช่วยกู้ด้วยวิธีใดถ้าเรารู้วิธีของเขาแล้วเราทำตามแบบเขาเราจะมีประสบการณ์แบบเขาเช่นเดียวกัน เอเมน ถ้าผมเขียนแผนที่ให้กับคุณนะครับ ว่าคุณจะต้องไปทิศนี้ทิศนั้นแล้วในที่สุดคุณจะมาถึงบ้านผมแต่คุณไปทิศตรงกันข้ามคุณจะไปถึงบ้านผมได้อย่างไร ถ้าเป้าหมายในชีวิตของคุณก็คือพ้นจากปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ แล้วคุณเห็นแผนที่แล้วในพระคัมภีร์ ว่าเขาทำอะไรยังไงบ้างแล้วคุณทำสวนทางกับเขาแล้วคุณจะโทษพระเจ้าได้อย่างไรว่าเมื่อไหร่คุณจะพ้นหรือไม่พ้น ถ้าคุณอยากจะพ้นคุณต้องทำอย่างที่ท่านทำคนเหล่านั้นได้รับการช่วยกู้ด้วยความเชื่อของพวกเขาและความเชื่อของพวกเขาได้ถูกบันทึกเอาไว้เพื่อเตือนสติพวกเราในวันนี้เอเมน เอาละครับ เจอแล้วนะ เพราะพระองค์จะทรงซ่อนข้าพระเจ้าในที่กำบังของพระองค์ในยามยากลำบาก พระองค์จะปิดข้าพเจ้าไว้ภายใต้ร่ม พลับพลาของพระองค์ พระองค์จะทรงตั้งข้าพเจ้าไว้สูงบนศิลา สังเกตนะครับพระองค์จะพระองค์จะและพระองค์จะ สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นแล้วหรือยัง ยังท่านกล่าวถึงสิ่งที่ท่านมั่นใจว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเมื่อเราตรัสว่าเมื่อเรากล่าวว่าพระเจ้าจะ คำว่าจะนี้หมายถึงน้ำพระทัยนะครับ ผู้เขียนสดุดีรู้น้ำพระทัยของพระเจ้า การรู้เพียงแค่ความสามารถของพระเจ้านั้นยังไม่พอ คุณจะต้องรู้น้ำพระทัยของพระองค์ด้วย หลายคนบอกพระเจ้าทำได้ทุกอย่าง พระเจ้ารักษาโรคก็ได้แต่พระองค์จะรักษาหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง พระองค์สามารถช่วยปลดหนี้ให้กับฉันก็ได้ แต่พระองค์เต็มพระทัยหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง มีคนหนึ่งมาถามพระเยซูนะครับ เขาบอกว่าถ้าพระองค์พอพระทัยข้าพระองค์ก็จะหายโรคได้ พระเยซูตอบเขาว่ายังไงครับ พระองค์เหยียดพระหัตถ์ออกแล้วบอกว่า เราพอใจแล้ว ตรงนั้นคือนี่คือน้ำพระทัยของเรา เอเมน พระเจ้าได้ตอบคนคนนั้นไม่ต่างอะไรกับที่พระองค์ตอบกับพวกเราในวันนี้ไม่เพียงแต่พระองค์มีความสามารถ แต่พระองค์เต็มพระทัยที่จะช่วยเราด้วย พระคัมภีร์ได้กล่าวเอาไว้นะครับมีอยู่สามสิ่งที่พระเจ้าจะทำ นั่นคือพระองค์จะซ่อนพระองค์จะปิดพระองค์จะทรงตั้ง บอกคนข้างๆนะครับพระองค์จะทรงซ่อน พระองค์จะทรงปิด พระองค์จะทรงตั้ง ในยามยากลำบากนี่คือสามสิ่งที่พระองค์จะทรงทำ และนี่คือน้ำพระทัยของพระองค์แต่มีใครรู้บ้างว่าพระเจ้าไม่ได้ตามน้ำพระทัยของพระองค์เสมอไป เอเมน ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถามว่าทุกคนในโลกนี้ที่เชื่อพระเจ้าคืนทสางให้พระเจ้าโดยอัตโนมัติไหม เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะให้เราคืนทสางไหม น้ำพระทัยอยู่ที่ไหนอยู่ในพระคัมภีร์พระเจ้าบอกกับเราในมาลาคีว่า ท่านทั้งหลายจงนำเอาทสางเต็มขนาดมาไว้ในคลังของเราเพื่อที่จะมีอาหารอาหารไว้ทำอะไรครับ ดูแลผู้รับใช้ของพระองค์เอเมน และเมื่อทำให้กับคนของพระองค์พระคัมภีร์ได้บอกไว้ว่าดูเถิด เราจะเทพระพรอย่างล้นไหลมาให้กับเจ้า เอเมนคุณดูกิจการดูแลกิจการของพระเจ้าพระเจ้าจะดูแลกิจการชีวิตของคุณ เอเมน แต่ถามว่าพระเจ้าได้ตามใจชอบพระองค์ไหม ฮะ สถิติบอกว่าคนเพียงแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ถวายทสาง นั่นหมายถึงอะไรครับคนจำนวนมากไม่ได้ตามชอบพระทัยของพระเจ้า นอกเหนือจากเรื่องทสางเอาเรื่องนี้ดีกว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าให้ทุกคนรอดไหม แน่นอน เปโตรได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าพระเจ้าไม่ทรงประสงค์ให้แม้แต่คนหนึ่งคนใดต้องพินาศแต่ทรงประสงค์ให้คนทั้งปวง ได้กลับใจใหม่ แต่ทุกวันนี้มีคนที่ไม่กลับใจเยอะไหม มีคนที่พินาศแล้วลงนรกเยอะไหม พระเจ้าได้ตามชอบพระทัยของพระองค์ไหมแม้จะเป็นน้ำพระทัยที่จะให้ทุกคนรอดแต่ทุกคนก็ไม่ได้รอดเฉพาะบางคนที่จะเชื่อ ดังนั้นพระเจ้าไม่ได้ตามชอบพระทัย คุณจะเห็นว่าเมื่อพระเจ้าพาพวกอิสราเอลออกมาจากอียิปต์ครั้งแล้วครั้งเล่าที่พระเจ้าได้ผิดหวังในตัวพวกเขาพระองค์ไม่ได้ตามชอบพระทัยของพระองค์เอง เอเมน แต่ผมเชื่อว่าผมกำลังพูดกับพวกเราทั้งหลายที่ประสงค์ที่จะเป็นตามชอบพระทัยของพระเจ้า เอเมนไหมครับ บอกคนข้างๆนะครับเธอนี่เป็นคนดีจังเลยนะ ตามใจพระเจ้าจริงๆ บอกเขาตอบนะครับเธอรู้ได้ยังไงจ๊ะ เอเมนเอาล่ะดังนั้นพระเจ้าไม่ได้ตามชอบพระทัยของพระองค์เสมอไปนะฮะ เราจะต้องมีส่วนร่วมด้วย บอกคนข้างๆคุณมีส่วนร่วมด้วย ในยามยากลำบากสามสิ่งนี้คือสิ่งที่พระเจ้าอยากทำให้กับคุณแต่ขึ้นอยู่กับคุณเองว่าจะยอมมีส่วนร่วมด้วยหรือเปล่าถ้าคุณไม่ยอมมีส่วนร่วมด้วยคุณจะอยู่ในความยากลำบากนั้นตลอดวันเวลาในชีวิตของคุณ ถามว่าพระเจ้าช่วยเราให้พ้นจากศัตรูได้ไหม พระเจ้าช่วยเราให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บได้ไหมพระเจ้าช่วยให้เราพ้นจากโรค ที่กำลังระบาดในเวลานี้ได้ไหม พระเจ้าช่วยเราพ้นจากโรคหวัด